ตอนนี้การปล่อยตัวของพม่าที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นผู้ต้องขังเนี่ยพม่ามีวัตถุประสงค์โดยเฉพาะมินอองไลน์ซึ่งจะมีการประชุมกับอาเซียน นะครับกลยุทธ์ของเขาเนี่ยก็มีเจตนาเพื่อที่จะให้นักโทษเหล่านั้นเข้ามาร่วมสนับสนุนเขาแล้วก็ต่อต้านกลุ่มขององซานซูจี นะครับอย่างไรก็ดีในพม่ามีคนตายไม่ต่ำกว่า700คนถูกจับกุมนับพันคนหลังจากที่ออกมาชุมนุมประท้วง ตามแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ปรากฏว่ามีคนหลบหนี นะครับออกจาก พม่าโดยเฉพาะกะเหรี่ยงที่ไปทำการนำกำลังบุกเข้าทำการยึดค่ายของทหารพม่าแล้วก็สังหารทหารพม่าไปกว่า10คนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก พม่าก็กำลังทำการกวาดล้างอยู่จนถึงขณะนี้อย่างที่ผมเรียนในเชิงสังเคราะห์ยังไม่มีประเทศไหนยังไม่มีใครไม่ว่าจะเป็น EU ไม่ว่าจะเป็น UN ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือทำอะไรกับมินอองไร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของการต่างประเทศน่าจับตามองเหตุการณ์ฮอตที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับรัสเซียนะครับที่มีการขับไล่ทูตกันก็มีการเอาคืนเกิดขึ้น ตำรวจก็มีการเปิดเผยนะครับมือปืนที่ยิงที่ FedEx นะครับป่วยทางจิตเหยื่อ4รายเป็นชาวซิกส์นะครับแต่ไม่ฟันธงเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของเชื้อชาติ คนร้ายวัย 19 ปีซึ่งใช้ปืนกราดยิงพนักงาน 8 คนก่อนฆ่าตัวตายที่คลังสินค้า FedEx นะครับในเมืองอินเดียนาโพลิสของสหรัฐอเมริกาเป็นอดีตพนักงานที่มีอาการป่วยทางจิตและเคยถูกกักบริเวณเมื่อปีที่แล้วหลังจากที่แม่ของเขาร้องเรียนลูกชายจะไปก่อคดี เพื่อให้ตำรวจยิงตายนะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีคนเสียชีวิต4รายซึ่งเป็นหญิง3นะครับนับถือศาสนาซิก แม้ว่าตำรวจยังไม่ฟันธงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการ เหยียดสีผิวหรือความเกลียดชังเชื้อชาติหรือไม่แต่ก็มีเสียงเรียกร้องจากองค์กรสิทธิพลเมืองของชาวซิกให้ดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียด เป็นเรื่องงามไส้ขึ้นมาอดีตผู้นำเปรูถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปีหลังจากแซงคิวฉีดวัคซีนโควิด -19 มาตินวิสคารา อดีตประธานาธิบดีแห่งเปรูถูกรัฐสภาลงมติตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 10 ปีนะครับหลังถูกครหาว่าใช้สิทธิ์ลัดคิวฉีดวัคซีนโควิด -19 ก่อนประชาชนทั่วไป นะครับซึ่งวิสคาราถูกพบว่ามีการใช้อิทธิพลแทรกแซงสมคบคิดนะครับในการให้การเท็จเกี่ยวกับวัคซีน VIP ซึ่งมีรัฐมนตรีและเจ้าที่ระดับสูงหลายคนได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ของบริษัท ชิโนฟาร์มนะครับเป็นกลุ่มแรกๆก่อนวัคซีนจะถูกนำเข้าแจกจ่ายให้กับประชาชนสภาของเปรูก็มีมติเป็นเอกฉันท์ 86-0 นะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 10 ปี เป็นการฉลองปีใหม่ฮะพม่าทำการปล่อยนักโทษนะครับกว่า 23,000 คน <coughs> ญาติรอรับแน่นคุกนะครับอินเส่ง รัฐบาลพม่าปล่อยนักโทษนะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องขังจำนวน 23,184 คนออกจากเรือนจำทั่วประเทศโดยอ้างว่าเป็นการอภัยโทษเนื่องในเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์นะครับของประเพณีชาวพม่าทว่ามีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นนักโทษที่ถูกจับหลังจากการรัฐประหาร นักเคลื่อนไหวฝ่ายประชาธิปไตยเรียกร้องให้พม่างดจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่ในปีนี้หันมาทุ่มเทให้การเรียกร้องทวงคืนระบอบ ประชาธิปไตยหลังจากกองทัพได้ประกาศยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งของอองซานซูจี ไทยสะดุ้งเลยทีเดียวนะฮะติดโผถูกสหรัฐจับตามองปั่นค่าเงินด้านนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยยันไม่กระทบการค้าการลงทุน นะครับกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาเผยนะครับเวียดนามสวิตเซอร์แลนด์และไต้หวันมีพฤติกรรมอาจจะเข้าหลักเกณฑ์การปั่นค่าเงิน <coughs> ตามกฎหมายการค้าของสหรัฐอเมริกาปี 2015 ขณะที่ไทยติดโผประเทศถูกสหรัฐอเมริกาจับตามองเนื่องจากการประเมินครั้งก่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยรายงานรอบครึ่งปีว่าสถานการณ์ค่าเงินตั้งแต่ 16 เมษายนที่ผ่านมาระบุว่ามีการยกระดับกับไต้หวันรวมถึงการพูดคุยกับเวียดนามสวิตเซอร์แลนด์หลังจากที่ทั้งสองประเทศ เคยถูกสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ตราหน้านะครับว่าปั่นค่าเงินเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว มีรายงานข่าวนะครับของสื่อมวลชนรายงานว่าจีนตัดสินใจ <coughs> ถูกต้องแล้วนะครับที่ไม่ยอมก้มหัวให้แก่ ระเบียบโลกหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งสหรัฐได้เป็นผู้ประกาศใช้ นะครับสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จด้วยมาในการใช้มาตรการ sanction มาทำรง รักษาอำนาจเหนือระบบการเงินของโลกไว้ทว่ากลับเจออุปสรรคอย่างหนักหน่วงในช่วงเวลานี้เมื่อพยายามนำมาใช้เล่นงานกับประเทศจีน นะครับซึ่งสื่อมวลชนก็รายงานน่าสนใจฮะบอกว่าจีนทำถูกต้องแล้ว นะครับที่ไม่ก้มหัวให้กับทางสหรัฐอเมริกัน สมิตอลาสกานะครับปลุก นักรบหมาป่าคืนชีพนักการทูตจีนแยกเขี้ยวรอยขย่ำนะรอขย่ำหมาป่านะครับ นักการทูตนะครับซึ่งเป็นนักรบหมาป่าจีนคืนชีพอีกครั้งหลังจากการเผชิญหน้าตึงเครียดนะครับอลาสก้า กับคณะผู้แทนของอเมริกันนะครับแถมมีเรื่อง ฝ่ายของอุยกูร์เตรียมเชื้อไฟให้คุกรุ่นมากขึ้นทีมปักกิ่งชี้พร้อมนักรบหมาป่านะครับตามที่ถูกเรียกนะครับขนานเพื่อไล่ขย่ำหมาบ้า ที่โจมตีจีนอย่างเกลี้ยกล่อมโดยใช้นักวิชาการและก็สื่อมวลชนนั้นบังหน้าซึ่งสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้ในหลายประเทศไปทั่วโลก เรื่องของสภาวะอากาศปรากฏว่าการเปลี่ยนแปลงทาง สภาวะอากาศกำลังกลายเป็นสนามรบใหม่นะครับของสองมหาอำนาจของโลก นะครับ จากที่ห้ำหั่นกันไม่มีใครยอมรับใครตั้งแต่ประเด็นทางการค้าเทคโนโลยีจนถึงตลาดหุ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านศึกชิงความเป็นหนึ่งทางด้านเศรษฐกิจระหว่างอเมริกันกับจีนนะครับกำลังขยาย ย้ายไปอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ที่มีเดิมพันสูงมากและเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจ การเมืองในทศวรรษหน้านะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือก็มีการระบุว่านะฮะตัวเองถูกอเมริกันและสมาชิกที่เหลือกลุ่ม G7 กีดกันไม่ให้เข้าถึงเทคโนโลยีหลายแขนงมากขึ้นเข้าสู่วงการสร้างนะครับวงจรรอบจีนและวงจรรอบ G7 นะครับที่ไม่ยั่งยืน ในเชิงงานวิเคราะห์สหรัฐอเมริกากำลังใช้หลักที่เรียกว่า Social Sanction หรือการต่อต้านทางสังคมใช้นักวิชาการและใช้สื่อมวลชนฮะเป็นเครื่องมือนะครับในการโจมตีประเทศต่างๆให้อยู่ภายใต้อาณัตินะครับโดยใช้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจก็มีการจับตามองประเทศต่างๆและก็จะเป็นผู้ประณามขณะเดียวกันหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาสหรัฐเป็นผู้กำหนดกติกาให้ประเทศอื่นต้องปฏิบัติตามถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะทำการ sanction และชวนให้ประเทศอื่นๆร่วมทำการต่อต้านโดยคัดฝั่งให้มาอยู่ฝั่งของตัวเองต้องเป็นฝั่งของ democracy หรือประชาธิปไตยประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกจับตามองเรื่องค่าเงินแต่อย่างไรก็ตามธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการลงทุนในครั้งนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์น่าสนใจนะครับพม่าทำการปล่อยนะครับคน เขาเรียกว่าผู้ต้องขังนะครับที่แออัดเนี่ยนะฮะออกจากเรือนจำซึ่งปรากฏว่าการปล่อยครั้งนี้นะครับมีรายงานล่าสุดจากเว็บไซต์อิรวดีของพม่านะครับบอกว่าผู้กำกับหนังชาวพม่าถูกจับกุมพร้อมกับ สามีนักแสดง เซนจีที่สนามบินในนครย่างกุ้งขณะพยายามขึ้นเครื่องหนีจากกรุงเทพมหานครพม่าเริ่มเข้าสู่ความสับสนโอลหม่าน นะครับการก่อการจลาจลนะครับมีการทุจริตเป็นวงกว้างในศึกเลือกตั้ง นะครับรัฐบาลพม่ายังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการก่อตั้ง NUG ซึ่งเคยระบุเอาไว้ว่าจะจัดตั้งให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน2ปี พร้อมจะส่งมอบอำนาจการปกครองให้กับใครก็ตามที่ชนะ นะครับตอนนี้การปล่อยตัวของพม่าที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นผู้ต้องขังเนี่ยพม่ามีวัตถุประสงค์โดยเฉพาะมินออนไลน์ซึ่งจะมีการประชุมกับอาเซียน นะครับกลยุทธ์ของเขาเนี่ยก็มีเจตนาเพื่อที่จะให้นักโทษเหล่านั้นเข้ามาร่วมสนับสนุนเขาแล้วก็ต่อต้านกลุ่มขององซานซูจี นะครับอย่างไรก็ดีในพม่ามีคนตายไม่ต่ำกว่า700คนถูกจับกุมนับพันคนหลังจากที่ออกมาชุมนุมประท้วง ตามแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ปรากฏว่ามีคนหลบหนี นะครับออกจาก พม่าโดยเฉพาะกะเหรี่ยงที่ไปทำการนำกำลังบุกเข้าทำการยึดค่ายของทหารพม่าแล้วก็สังหารทหารพม่าไปกว่า10คนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก พม่าก็กำลังทำการกวาดล้างอยู่จนถึงขณะนี้อย่างที่ผมเรียนในเชิงสังเคราะห์ยังไม่มีประเทศไหนยังไม่มีใครไม่ว่าจะเป็น EU ไม่ว่าจะเป็น UN ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือทำอะไรกับมินอองไร นะครับซึ่งเป็นผู้ทำการยึดอำนาจในครั้งนี้ได้และในภาพรวมสหรัฐอเมริกายังคงแทรกแซงกิจการภายในความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย ยังคงเป็นประเด็นร้อนๆฮะ สหรัฐอเมริกาขับไล่ทูตของรัสเซียนะครับจำนวน10คนอ้างว่ารัสเซียเข้าทำการแทรกแซงกิจการภายในเรื่องของการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาในปี 2020 ที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้ปี 2016 ก็เคยมีการสอบสวนเรื่องนี้ นะครับและรอบนี้น่าสนใจคือรัสเซียเอาคืนก็ขับไล่ทูตของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด ออกจากประเทศเช่นกันเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันจับตามองให้ดี สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นการชิงไหวชิงพริบเพื่อทำการแย่งชิงกันเป็นมหาอำนาจนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเรา ก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป